สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Sugar Bang Bang นะของค่าย FC นะอ่ะเกมนี้ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวไปดูด้วยกัน ประมาณนี้เลยนะ Sugar Bang Bang มา เราจะเริ่มต้นที่ bet สองร้อยแล้วเพิ่มเป็น extra เลยทันทีนะเพื่อนถ้าพร้อมแล้วลุย
สีเขียว สีชมพูสองเท่า
เออ เอ้า อะไรวะ big win เฉยเจ็ดพันหนึ่งร้อยโอ้โห
สีแดง สีเขียว
เออ เออ สี่พันแปดเพื่อน เสียงน่ารักมากเลยวะ
สีชมพู
ทุนเรามีที่สองแสนนะเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งไปแตกเกม เอ่อ เกมวัวของค่ายนี้แหละนะเพื่อนค่าย FC นะเพื่อน ดูว่าเกมนี้นะ Sugar Bang Bang เขาจะให้อะไรเราหรือเปล่านะ จริงๆไม่เคยกดได้ scatter เองเลยวะสาวหรือโอ้โห scatter ไม่มา
สีเขียว
เดี๋ยวนะลืมว่าดู scatter กี่ตัว สามอัน
สีเขียว สีเขียว สีน้ำเงิน สีเขียว เลมอน สีแดง
เอาไม่ไหลแล้วเหรออ่ะขอรี ถ้าไม่ไหลก็ต้องรีนะรีเกม พร้อมแล้วลุย ตึ๊ดตึ๊ด
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเขียว
อ้าวพี่ แต่ก่อน
สีน้ำเงิน ยอดไปเลย
big win มาแล้วสี่พันสี่ร้อยยี่สิบอยากได้ scatter อะ
สีน้ำเงิน สีเขียว
เอ้านึกว่าจะสี
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ลูกพีชสองเท่า
อืม ไม่ไหลให้เรา
สีน้ำเงิน สีชมพูสองเท่า เลมอน สีเขียวเท่า สีน้ำเงิน สีน้ำเงินสองเท่า สีชมพูสามเท่า
big win มาแล้วอยู่ที่สามพันหกร้อยเพิ่มอีกหน่อย
สีชมพู
เป็นหกร้อยไปเลยโอ้โห big win มาแล้วเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ
สีน้ำเงิน สีเขียว
Perfect สบาย สุดจริง
ลูกพีช
เขาแบบแจกแบบเขาอัตราการจ่ายเขาสูงนะเพื่อนนะ มันก็เลย หมายถึงว่า มันก็เลยดูแบบได้เยอะนะ เพราะอัตราการจ่ายมันเยอะนะ
สีแดง
อ้าวแห้ง โอ้โห ถ้าวายมาเต็มแถบก็ดีนะ แต่อยากได้ scatter ไง
สีเขียว
ไม่รู้จะทำได้ไหมนะ มาแล้วนะ ดอกหนึ่งหมื่นของเรา ไปกันต่อ โอ้โห เออพี่ scatter พี่กะจะไม่มาเลยไง
สีน้ำเงินองุ่นสองเท่า องุ่น สีแดง สีเขียว สีแดง
สีแดง
สีเขียว Perfect เลมอนสีน้ำเงินสองเท่า สีน้ำเงิน โชคดีมากเท่า สีน้ำเงิน Sugar Bang
แบงแบง
ยอดไปเลย
เดี๋ยวไปเลย big win มาเรียวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอีกเร็ว
เลมอน Perfect สองเท่าสีเขียวเท่า
Big win ค่ะสี่พันสี่ร้อย
สีน้ำเงิน สีเขียว สีเขียว สีเขียว
สีเขียว
สีน้ำเงินเลมอนสองเท่าสามเท่า
Big win มาแล้วนะคะเจ็ดพันหกร้อย หกสิบประมาณนี้เลยแล้วกันนะเพื่อนๆก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกำไรมาแล้วนะ สวัสดีค่ะ